วันนี้ก็มาทำแซนด์วิชมินิอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำไส้เป็นหมูหยองแล้วก็ฝอยทองนะคะ ทำไปคุยไปนะคะ อยากที่จะมาเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังนะคะ ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ ส้มเคยเป็นแม่ค้าขายขนมตามงานตลาดนัดตลาดคลองถมนะคะ โดยตอนนั้นส้มขายโดนัทจิ๋วนะคะ โดนัทจิ๋วของส้มจะเป็นโดนัทที่สั่งมาจากกรุงเทพนะคะ เขาจะเป็นกล่องนะคะ กล่องใหญ่อยู่นะคะ ประมาณตกชิ้นละ 2.3 2.5 3 บาท 3.2 3.8 แล้วแต่หน้านะคะที่เขาจะแต่งมานะคะ ก็สั่งซื้อโทรศัพท์ไปสั่งซื้อ เคยได้ยินไหมคะ NK Donut ค่ะ เขาจะตีตลาดนัดนะคะ ตรงนี้พ่อค้าแม่ค้าจะซื้อแล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัด วางเป็นถาดเป็นกล่องเป็นกล่อง แล้วก็ให้ลูกค้าคีบเองหนีบเองนะคะ เราจะขายราคาคละก็คือที่ชิ้นละ 5 บาท ก็จะมีชิ้นที่ราคาแพงก็จะขายที่ 10 บาทแล้วแต่หน้าแล้วแต่รูปลักษณ์รูปแบบของขนมนะคะ ถุงใส่กล่องที่ใส่เราก็จะต้องซื้อนะคะ ซื้อกับเขานั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นร้อยร้อยละเท่านั้นเท่านี้นะคะ จำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็จะประมาณนี้ก็กำไรก็คละคละกันได้อยู่ค่ะ บางชิ้นก็จะ 2 บาทนะคะ เราก็มาขาย 5 บาทแบบนี้ค่ะ สั่งแล้วเขาจะส่งรถทัวร์มาให้ค่ะ ส่งซัวเป็นชานทัวร์แบบนี้นะคะ ส่งมาลงที่บขส.วานรนิวาสตอนเช้าเราก็ไปรับเอานะคะ เราก็ขายตอนเย็นนะคะ ขนมก็จะอยู่ได้ 2-3 วัน ถ้า 4 วัน 5 วันเขาจะแข็งมีความแข็งนะคะ ก็พอรับแล้วก็ส้มก็จะไปขายตามตลาดนัด วันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ตลาดเช้าตลาดเย็นนะคะ ก็สนุกสนานขายดีค่ะ ลูกค้าจะสนุกตรงที่ได้เลือกนะคะ ได้หยิบเองเลือกเองนะคะ เราจะเอากล่องให้ลูกค้า แล้วก็จะมีตัวหนีบนะคะ ตัวคีบนั่นเองนะคะ ลูกค้าก็จะคีบคีบแล้วก็คิดเงินใส่ถุงให้ลูกค้าค่ะ มันมีครั้งหนึ่งที่รถทัวร์นะคะ ไม่เอาลงตรงบขส.วานรนิวาสนะคะ ต้องขับรถตามไปเอานะคะ ไกลมากจำไม่ได้ว่าถึงตรงไหนนะคะ ตอนนั้นก็สนุกสนานมาก ปัญหาของการขายของตลาดนัดตลาดนัดคลองถม เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าประจำนะคะ เราจะต้องไปแล้วค่อยไปถามหาว่าที่ตรงไหนว่าง สามารถลงตรงไหนได้บ้างนะคะ เราก็จะต้องรอนะคะ รอให้แม่ค้าที่เขามีที่ประจำนะคะ แบบลงให้หมดก่อนแล้วที่ตรงไหนว่างเราถึงจะได้ไปลงใช่ไหมคะพอเราได้รับอนุญาตให้ลงแล้ว แล้วที่ตรงนั้นมีเจ้าของแล้วเขามาค่ำเขามาดึก เขามาสาย เราจะต้องเก็บของออกให้เขานะคะ เพราะว่าเขาอะเหมือนซื้อที่ประจำไว้นะคะ ดังนั้นเราอะเป็นขาจรก็จะลำบากในเรื่องของการลงที่นะคะ ล็อกลงขายของจะลำบากทำให้ส้มอะมีความรู้สึกว่ามันท้อแท้ตรงที่ว่าบางทีเราก็ไม่มีที่ขาย หรือมีที่ขายก็ทำเลไม่ดี หรือจัดของจนเสร็จแล้วก็เจ้าของที่เขาก็มาไล่ที่เรานะคะท้อแท้ตรงนี้ค่ะ หมดกำลังใจเหนื่อยหน่ายในจุดจุดนี้ค่ะทำให้ส้มก็คือเลิกขายไปแต่ขายดีนะคะ ขายดีแล้วก็สนุกสนานดีค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ของอาชีพแม่ค้าของส้มนะคะ ก็มีหลากหลายอาชีพเลยที่เราทำผ่านมานะคะ เมื่อเรามองย้อนหลังกลับไป มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของเราค่ะ สุขบ้างทุกข์บ้างเราก็ผ่านมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ พูดแล้วขนมของส้มก็เสร็จเรียบร้อยพอดีค่ะ